หนาวเริ่มมาเยือนเตือนในใจฉันคิดถึง เธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม
เสียงไม่เหมือนใครเลยอ่ะ
ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบม.ปลายคิดถึงเมื่อดูรูปถ่าย สมัยขาสั้นคอซอ เคยเรียนด้วยกันเพื่อนในฉันก็ชอบแซว ตอนที่ยืนต่อแถว ข้างกันเมื่อตอนม.2 อยากจูนหัวใจ แต่ทำได้แค่แอบมองกลัวเราจะอกกลัดน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเผยใจ
ถ่ายซูมหน่อยซูม
รอ รอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักก็เกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ แก้อย่างไรช่วยบอกเถิดนา ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา
ออกันเต็มหน้าเวทีเลยอะ
ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดา ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหา แค่รอ รอ รอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่าน
ไอ้นี่น่าจะมานะโออ่ะ
เรื่องรักก็เกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ
เดี๋ยวต้องมี
แก้อย่างไรช่วยบอกเถิดนา
เรียน
ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดา ถ้ายังไม่มีใคร ฉันจะไปหาแน่
มันน่าจะเป็นภาพแบบว่าซูมมันเนาะ
รอ ส่ง location
ไม่เห็นใกล้ๆอ่ะ
มาให้ไกล
มันไม่มีอ่ะ
ฉันรออยู่นานนะ
ไม่ขึ้นจอ
ยังรอเธออยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่า ฉันชอบเธอ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับนะฮะ สวัสดีครับสวัสดี FC ของพี่หมิวนะฮะพี่ฟองแล้วก็ของซันด้วยนะครับผม นะครับ คนอื่นเขาขึ้นกันหัวค่ำตาใสปิ้ง เราอะขึ้นดึกกว่าเพื่อนตาปรือเลย หืม ลีโอไม่มีครับมีแต่สิงห์ จ้าจ้าจ้า โอเคครับจับมือได้เต็มที่เลยครับพี่แต่ไม่รูดแหวนก็พอ ฮะอยากได้ลายเซ็นเอาปากกาให้พี่สิ ไม่มีปากกาให้พี่เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณมาลัยด้วยครับอะไรนะฮะ หอยพิมพ์ขอบคุณมากครับขอบคุณหอยพิมพ์ด้วย ถ้าจะหวานน่าดู จ๋าไม่เคยจับมือเลย โกหกเนี่ยเรา ไม่เคยครั้งเดียวเหรอ โอเค ครับผมสวัสดีข้างหลังด้วยนะครับยังไม่หลับกันเนาะ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ วันนี้อยู่กันยาวๆนะ ห้ามกลับนั่งหลับก็ต้องนั่งหลับที่นี่ นะครับ โอเค ต่อกันเลยดีไหมครับ
ไม่เป็นไรน้องพอแล้วลูกพอแล้ว
เพื่อนๆเขามาลูกทุ่งมาอะไรกันแล้วผมขอฉีกไปทางสตริงสักนิดหนึ่ง นะเพลงช้าๆของพี่เสกโลโซ ครับขอบคุณครับกับเพลงไม่ยอมตัดใจครับ